ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์นะฮะขบวนที่31ก็มาแล้วนะครับผม กรุงเทพไปทางสถานีหาดใหญ่นะฮะ ได้สัญญาณไม้กั้นแล้วนะครับผม ก็จะมีสัญญาณเตือนมาก่อนนะฮะ ก็เป็นขบวนรถนอนทั้งขบวนนะฮะขบวนนี้ เรามาดูกันว่าได้เป็นรถจักรฮิโตชิหมายเลขอะไรนะฮะตอนนี้ 14 นาฬิกานะครับผม40 นาที เร่งเครื่องมาครับผม